สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระคุณแผนนะคะ องค์นี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้นะคะจะมีรอยฝังตะกรุดสองดอกนะคะ เป็นรายการที่สอง รายการที่สามนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ห้านะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบชื่อนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นหลวงพ่อโตนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะเป็นเหรียญเสมานะคะ รายการที่แปดนะคะเป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่เก้านะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ รายการที่สิบนะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พิมพ์ไม่ตัดปีกแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบสองนะคะเป็นหลวงปู่สุขนะคะเป็นพิมพ์หล่อโบราณนะคะ รายการที่สิบสามนะคะเป็นพระนางพญานะคะ รายการที่สิบสี่นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะเหรียญขวัญถุง รายการที่สิบห้านะคะเป็นพระรอดนะคะ รายการที่สิบหกนะคะเป็นพระคุณแผนนะคะหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะคะ <coughs> ด้านหลังนะคะจะมีแบบว่าฝังเหรียญเจริญพรนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะด้านหลังเจดีย์ รายการที่สิบเก้านะคะเป็นพระปุหนังนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะเป็นหมูป่านะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระ พระพุทธชินราชนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบสอง นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก สองสี่เจ็ดแปด นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวนะคะ องค์นี้จะมีคราบแบบสีเขียวๆแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่สิบ ยี่สิบสอง นะคะพี่ นี่เป็นเหรียญทรงเหรียญจอบนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ มีรอยฝังตะกรุดด้านบนนะคะ อันนี้ใส่ถุงไว้ อ่า กันหน้าถลอกเนาะ นี่เป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ด้านหลังก็จะมีมวลสารแบบนี้เลย ด้านบนมีรอยฝังตะกรุดนะคะ นี่รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นพระคงนะคะ พระคงนะคะ องค์นี้เนื้อผิวเก่าๆนะคะ องค์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆเลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ สมเด็จรอโบราณนะคะ อันนี้จะมีเหมือนแบบว่าใส่กรอบไว้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นเนื้อสำริดนะคะ น่าจะเป็นพวกสำริดเงินอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้มีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ นี่ตรงใต้ใต้ที่พระนั่งนะคะ พระสังฆจายนั่งนะ มีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ นี่ดูรอยนิ้วมือนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบเรียบร้อยเลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะพระซุ้มกอนะคะ องค์นี้รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ อี พี นี้นะคะ เสียงเหมือนมีแม่ค้าสองคนนะคะ เป็นรอบเช้าหนูอัดไว้ไม่เสร็จนะนะ ก็กลับมาได้พระมาใหม่ก็เลยลงพระใหม่ด้วยเลยสำหรับ อี พี รอบเที่ยงนะคะ อันนี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เนื้อผิวออกแบบสีแดงๆนะคะ เหมือนเป็นแบบสีน้ำหมากแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ นี่ดูเนื้อผิวสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียมเก็บผิวมาให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ ก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวน้องแกะให้ดูให้ชม อันนี้จะเป็นเหมือนเลี่ยมโบราณนะคะ เลี่ยมโบราณแค่ว่าเหมือนเอาไว้คล้องได้เฉยๆนะคะ นี่ จะเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ นี่ส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระหลวงปู่เผือกนะคะ นี่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ นี่น้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ยังมีความคมชัดอยู่นะคะพี่ ได้มาเป็นแบบนี้ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนนะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อโลหะนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ นี่เนื้อโลหะมีคราบ สีแดงๆแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ ช้างสามเสียนองค์นี้ไม่มีมงกุฎนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ อันนี้เป็นเหรียญใหญ่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ นี่ได้มาคู่กันเลยนะคะ องค์นี้จะเป็น ช้างมีมงกุฎนะคะ พี่ช้างมีมงกุฎนะคะ ด้านหลังเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าเหรียญอะไรเศรษฐีสักอย่างนี่แหละพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่ รายการที่สามสิบห้านะคะ หลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ เป็นทรงเหรียญกลมนะคะ นี่เลี่ยมสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้เลย รายการที่สามสิบห้านะคะต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญป่าพ่อเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ เหรียญป่าพ่อจุฬาลงกรณ์ด้านหลังเป็นรูปขี่ช้างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จ สมเด็จบางขุนพรหมนะคะ รูปทรงห้าเหลี่ยมนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตะยางนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ส่งให้ดูให้ชมเนื้อผิวด้วยนะคะ พี่ๆเนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ดูความเก่านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะ องค์นี้น่าสวยเลยนะคะ ดูองค์ไหนได้องค์นั้นแน่นอนนะคะ พี่ๆไม่มีซ้ำแน่นอนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบแปดนะคะ นี่สามสิบแปดต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะนี่มีหลวงพ่อเพชรด้วยนะหลวงพ่อเพชรนี่พิจิตรนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะองค์นี้เนื้อผิวแบบว่าเก่าโบราณสวยๆมีสนิมเขียวแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ นี่หลวงพ่อเพชรนะคะพี่ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ รายการที่สี่สิบนะคะรายการที่สี่สิบได้มานะกลัวห่วงหลุดเหมือนกันนะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะห่วงเชื่อมนะคะนี่ เหรียญเจ้าสัวห่วงเชื่อมด้านหลังมีรอยจานนะคะมองดีๆนะคะนี่ด้านหลังจะมีเขียนรอยจานตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบนะคะนี่ส่องให้ดูให้ชมนะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะนี่เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แน่เลยนะพี่มีพระห้าองค์แบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีรูปเหมือนสิงห์นะคะด้านหลังเขียนว่าพ่อเงินบางคลานมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะนี่ส่องให้ดูให้ชมนะคะนี่มีพระห้าองค์แบบนี้นะคะน้องก็เรียกว่าพระห้าพระองค์ละกันนะคะพี่หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สี่สิบสองนะคะรายการที่สี่สิบสองนะคะ อี พี ที่แล้วได้เป็นหลวงพ่อกวยหลังยันมาวันนี้ได้มาเป็นหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะนี่เนื้อผิวสวยๆนะคะแต่ก็มีการเขาเรียกว่ามีความสึกนะผ่านการใช้งานมานะคะปีสองห้าสองหนึ่งนะคะที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะเนี่ยมีรอยสึกนิดนึงนะคะ แต่ด้านบนนี้ยังคมชัดนะคะเหมือนน่าจะสีแบบว่ากับเขาเรียกว่าไงนะเวลาคล้องอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้เลี่ยมเนาะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะเป็นหล่อโบราณนะคะเป็นพระหล่อโบราณนะคะนี่รูปทรงเป็นแบบว่าข้าวหลามตัดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆก่อนเลยนะคะนี่เป็นเนื้อทองเหลืองเก่านะคะก็จะมีคราบมีอะไรแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะเป็นพระผงสุพรรณมีรอย ลงรักปิดทองนะคะพระผงสุพรรณนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะพ่อท่านคล้ายนะคะหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะด้านใต้ฐานนี่จะมีตัวยันนะคะแบบนี้เลยองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะนี่น้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินรูปหล่อนะคะ องค์นี้นะคะใส่ไว้ในตลับแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้น่าจะเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะ ไอ้สีทองทองแบบนี้นะ เป็นกรอบไมคอนนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณทรงเสมาหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เนื้อผิวเก่าเดิมแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ต่อไปนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ ทรงพญาครุฑนะคะ ด้านหลังมีรอยฝังเหมือนเป็นรอยตะกรุดนูนๆแบบนี้นะคะ นี่มีรอยอุดแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ นี่น้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นพ่อปานทรงพญาครุฑนะคะ นี่หนูได้พระกล่องมาใหม่นะ เป็นพระใหม่แต่เป็นพระสวยนะคะพี่ เป็นพระกล่องนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อเงินบางคลานเนื้อมหาชนวนด้วยนะคะ พิธีมหาพุทธาภิเษกวัดบางคลานด้วยนะคะ แต่ปีพศสองห้าห้าแปดนะคะ เป็นพระใหม่นะคะพี่แต่สวยนะ เป็นก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะคะพี่ปีต้องห้าแปดแล้วเนาะ จะสิบปีแล้วนะ องค์นี้นะคะนี่เป็นเนื้อสำริดพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลย ไม่ใช่เนื้อสำริด เป็นเนื้อชนวนนะคะ เป็นเนื้อมหาชนวนนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ บางคลาน เอ่อองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ แต่น้องได้มาสององค์นะ พี่ดูเอานะว่าชอบสี่สิบเก้าหรือห้าสิบนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ ก็น่าจะพิมพ์เดียวกันนะ แต่คาบอะไรอย่างเงี้ยดูความสวย แล้วแต่ชอบใจถูกโฉลกองค์ไหนปิดได้เลยนะพี่ อันนี้นะคะจะเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ ก็ห้าสิบรายการนะคะ พี่ๆชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ สนใจองค์ไหนที่ไม่ได้หยิบสามารถทักสอบถามได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ